มันเยอะมากเลยทุกคน มันเยอะมากเลย
เนาะ
ตอนแรกสับผัดไปเลย ตอนนี้ ไปกินข้าวกันเด้อ
ข้าวป่าครับ กินข้าวป่า
ตำถุงเปี้ยงเกีย
ครับ วันนี้ก็มามัดข้าวนะครับ ข้าวก็แห้งได้ที่แล้ว เราก็จะมัดแล้วก็ไปนวดกันนะครับ โอ้ นก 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 นี่ต่อภูนะ ออกงานแรก เยาวชนกาฬสินธุ์ FC นะครับ ก่อนที่จะเป็นนักเตะระดับประเทศนะ เราต้องมามัดข้าวก่อน ใช่ไหมภู ต้องทำเป็นทุกอย่าง งานแรกครับ งานแรก เออ หนึ่งนะใกล้ นั่นใกล้ จับไว้มือ ครับ เยาวชน U13 กาฬสินธุ์ FC
ต้องทนแดดก่อนใช่ไหม
แม่น งานแรก งานแรก ออกงานแรกครับ อาจจะไม่สวยหรูเท่าไหร่ก็ เป็นประสบการณ์ครับ ข้าวนะครับ มีสมาชิกเพิ่มเข้ามานะครับ ร่วมด้วยช่วยกันครับ เอาไทยบ้าน ไทยดงนะครับวันนี้
ครับ เอาหน้าครับ ครับ
พรานบุญนะครับ กับพรานเอ จ่าดำจำปืนนะครับ ไม่มีตังค์ครับ ไม่มีตังค์ก็
จำปืนนะครับ
จำปืน
มีตังค์ก็จำปืนนะครับ มาครับ
FC จ่าดำนะฮะ กดไลค์กดแชร์ด้วย
โอ้ย แกะถุงมือหมด ปังเลย
วันนี้เอาอย่างนะ ขาหมูบ่เอา
ขาหมู ขาหมู จ่าดำ
หมูน้อยหมูน้อยหมูนี้หมูน้อย ใครมีใจก็มานะครับ
เอาใส่
มัดรถเนี่ย
โอ้น้อยโพด
มัดรถ
โอ้ยแจมันเปียกบูด มึงใส่บูดมึงลงทุกวันละอ่ะเอ้เจ้า มาแล้ว มึงเนี่ยเกียร์
เดี๋ยวไปเจอกันตอนขนขึ้นรถไถนะครับ
ไป
ตอนนี้ก็ขนข้าวครับ พี่ทิว บติดบอกคันนั้นน่ะเอามาล่ะ ฮอต
วนไปตามไป
มั่นใจไหมครับ
100 คูณ 100ครับ
100 คูณ 100นะ
4 คูณ 100ครับ100 คูณ 100
400ใช่ไหมนี่นะ
400
400โอเคไป
ไปครับไป
รถแรงครับรถแรง ดูนะครับดิน นี่ก็ขนขึ้นมาใส่รถเรียบร้อยแล้ว
เข้ายามจกดินแล้วแล้วก็ยางมันตัดที่หมดดี
ตอนนี้เราก็เสร็จภารกิจขนขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะเอาไป ตีนะครับไปตีนะฮะที่ บ้านนาพาเพลินนะครับ ไปที่บ้านนาพาเพลินไปตีที่นู่น ประมาณ600 มัดนะครับ ที่เรามัด เอากัน น่าจะได้อยู่ประมาณสัก ร้อยละห้านะ หกห้า ประมาณสัก 20-30 กระสอบ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปถึงโน่นแล้ว วันนี้เราจะมีการตีหมูน้อยด้วยนะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกัน